แต่ในการไปท่องเที่ยวที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งแก่พวกเราตลอดมาถึงปัจจุบันนี่พี่น้องไปเที่ยวในเชิงไหนพี่น้อง ฟังซูรูไกฟะกานะอากิบะตุลลาซีนะมิงกอบลุ อัลลอฮฺสั่งให้พวกเจ้าทั้งหลายนี่ เดินทาง เนาะท่องเที่ยวพเนจรไปในทั่วหน้าพื้นแผ่นดินพี่น้อง เพื่อที่จะไปพิจารณาไปมองไปคบคิดว่า บั้นปลายชีวิตนั้นพี่น้องจุดจบเนี่ย เนาะ จุดจบบั้นปลายหรือเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ทำเอาไว้นี้ จากเหล่าบรรดา บุคคลรุ่นก่อนที่ผ่านมานี้ อัลลอฮ์บอกว่ากานะอักซารุฮุมมุชริกีน ส่วนใหญ่เหลวแหลงภาษาบ้านเรานี่พี่น้องเนาะ ดารโกเลยกะ ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่ากุนซีรูฟิลอัรฎ ฟังซุรูไกฟะกานะ ฟังซุรูไกฟะกานะอากิบะตุลลาซีนะมิงกับลุกานะอักซารุฮุมมุชริกีน อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งพี่น้องว่าให้พวกเจ้าทั้งหลายนี้ ไปเที่ยวพี่น้อง กุนซีรูฟิลอัรฎ พี่น้องว่าด้านนี้บ่เราได้ไปเที่ยวกันบ้างเติมนะพอมีองค์การรับรองอยู่ นะซานาต้องทำโครงการไปเชียงใหม่สักทีแล้วพี่น้องว่าเนาะ แต่ในการไปท่องเที่ยวที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งแก่พวก เราตลอดมาถึงปัจจุบันนี่พี่น้องไปเที่ยวในเชิงไหนพี่น้อง ฟังซูรูไกฟะกานะอากิบะตุลลาซีนะมิงกอบลุ อัลลอฮ์สั่งให้พวกเจ้าทั้งหลายนี่ เดินทาง เนาะท่องเที่ยวพเนจรไปในทั่วหน้าพื้นแผ่นดินพี่น้อง เพื่อที่จะไปพิจารณาไปมองไปคบคิดว่า บั้นปลายชีวิตนั้นพี่น้องจุดจบเนี่ย เนาะ จุดจบบั้นปลายหรือเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ทำเอาไว้นี้ จากเหล่าบรรดา บุคคลรุ่นก่อนที่ผ่านมานี้ อัลลอฮ์บอกว่ากานะอักซารุฮุมมุชริกีน ส่วนใหญ่เหลวแหลงภาษาบ้านเรานี่พี่น้องเนาะ ดารโกเลยกะ ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่มาก เนี่ย ซึ่งตั้งแต่รุ่นสมัย ถ้านบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาพี่น้องครับ ประวัติศาสตร์แต่ละรุ่นนี้มากมาย เนาะไม่ว่ารุ่นสมัยนบีนูฮ์ที่น้ำท่วมโลก แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆไม่ว่า อุมัตของกรมนบีอะไรกรมอาน สมูด อุมัตของนบีซอเลห์พี่น้อง มากมายเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำไว้บนโลกดุนยาใบนี้ แล้วอัลลอฮฺตะอาลาสั่งพี่น้องว่า เราไปก็ไปเที่ยวเลยเนาะนะแต่ว่าป่าไม้พี่น้อง ไปเล่พื้นที่เล่านั้นเลยเราจะได้คบคิดว่า บั้นปลายพี่น้องเนาะนะเมื่อมีมุอซิยัตเกิดขึ้นมา ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลามากล้วนแล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอาซับจะลงโทษนะให้เกิดขึ้น